ตัวนี้เป็น Limited Edition ครับ เป็นเวอร์ชันดำทั้งหมด ซึ่งปกติเราจะเห็นตัวเนี้ยมันมีบางส่วนที่เป็นสีส้ม อันนี้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ อันนี้เขาให้มาหนึ่งชุดนะครับ ชุดที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันแยกจากกันได้แบบนี้นะครับ ด้านนี้เอาไว้ไขกับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ด้านนี้เอาไว้ไขกับตรงนี้ ถามว่าตรงนี้เราใส่ปากกระบอก สิบสี่ มิล อันนี้เป็นแบบ สิบสี่ มิลนะครับ ชนิดไหนก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้นะครับ แต่อันนี้เขามีมาให้เลย แล้วก็ไขกลับเข้าไปนะครับผม กิ๊บจับมือหน้าครับเขามีให้ เวลาเราใส่เราก็แค่หมุนลงให้ตัวเนี้ยมันจมลงไปครับ แล้วเราก็สไลด์เข้าไป ไอตัวแกนเล็กๆที่จะเห็นเป็นจุดๆนะครับ มันจะเข้าไปดักตรงนี้กั้นเอาไว้ไม่ให้มันขยับได้ว่า ว่ามันอยู่ตรงไหน เราค่อยๆไขขึ้นมา ถ้ามันไขได้จม อันนี้ไขไม่จม เนี่ยไขติด ก็ขยับเข้าไปนิดนึง เนี่ยอันนี้ไขจมแล้วเห็นไหมครับ ไขจมปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ตรงกลางพอดี ถ้าไขติดคือมันจะอยู่ตรงตรงแถวๆตรงนี้ ไฟฉายเขามีให้เลยนะครับผมรุ่นนี้รางเนี่ยขนาด ยี่สิบ มิล ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็น แอล อี ดี ครับ นี่สว่างเลย ตัวเลเซอร์ก็มีให้ครับ ก็คือรางขนาด ยี่สิบ มิลเหมือนกัน จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ นี่กดนะครับ มันจะเป็นสไลด์แบบล็อกแบบเมื่อกี้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับผม ใส่เข้าไป คลายน็อตแล้วก็ไข จะใส่แบบนี้ก็ได้ รางข้างบนเนี่ยสามารถที่จะถอดออกไปได้ทั้งรางเลยนะครับ เนี่ยทั้งรางเลย หรือจะเอาแค่เฉพาะศูนย์หน้าก็ได้ ศูนย์หลังก็ได้ มันจะมีปุ่มให้กดเอาออกได้นะครับ ปุ่มมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นเหมือนรูปน็อตเนี่ย กดแล้วก็สไลด์ออกมาได้แบบนี้ สามารถที่จะใส่ศูนย์หน้า ศูนย์หลังเป็นแบบอื่นก็ได้ รวมถึงตัวนี้ก็ได้ หรือจะปรับระดับก็ได้ครับ เดิมๆที่มันให้มาก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ มันพับได้ครับผม ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนศูนย์เล็งได้ เป็นแบบนี้ อันเล็กก็ได้ นี่ อันนี้อันใหญ่นะครับ ตัวกล้องตัวนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ เท่ๆเฉยๆ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เป็นแบบกดปุ่มมีไฟที่ร้านขายก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ หรือจะเป็นแบบสโคปกระจกอะไรก็ว่ากันไป ตรงนั้นได้หมดครับ แบตเตอรี่กับสายชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ให้เลยในชุดนะครับผม กันฝานี้ครับ แล้วก็เสียบแบตให้ตรงกับล็อก ตัวไกเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าโหมดการยิงค่อนข้างเร็วและเสถียรมาก ด้านหลังตรงนี้จะทำงานเกี่ยวกับไก ด้านนี้จะเป็นระบบการยิงนะครับ ได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา อันนี้ด้านซ้าย เนี่ยด้านขวา จะหมุนตรงไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ หมุนด้านนู้นก็ได้ หมุนด้านนี้ก็ได้ อันนี้ล็อกไก ตรงนี้ครับเป็นล็อกไก ไกมันก็จะถูกล็อกเอาไว้ นี้ปลดไกใช่ไหมครับ ตัวนี้โหมดยิงทีละนัด เดี๋ยวดูนะครับ ความเร็วนะ ผมลองแตะดู เห็นไหมเนี่ยคือตัวไกมันเป็นสวิตช์ไฟฟ้าครับผม อันนี้ถ้าโหมดสามนัด อันนี้ยิงทีละสามนัดนะครับ นะครับ เร็วครับผม นะฮะ อันนี้ก็คือรัวเลยครับผม นะครับดังนั้นการทำงานของมอเตอร์เนี่ยเร็วมากพยายามอย่ายิงต่อเนื่องเยอะนะครับมีระบบเรียกกระสุนเจลจาก magazine ก็คือตรงนี้นี่เป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับ กระสุนเจลที่เขาให้มาในชุดเนี่ยเราต้อง ให้มาแบบนี้ ลูกกระสุนจะเล็กมากเราเอาไปแช่น้ำก่อนห้าชั่วโมงขึ้นไปนะครับลูกกระสุนที่เล็กๆก็จะโตแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลยกรอกเข้าไปให้เต็ม ปิดฝาปั๊บ ใส่ตรงนี้ครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับพานท้ายมีให้ทั้งหมดสองชุดด้วยกัน ชุดหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ใส่สามารถที่จะใส่แกนพานท้ายที่ร้านมีขายเป็นแกนพานท้ายบวกกับพานท้ายเลยนะถ้าเราได้แกนไปแล้วเราจะใส่พานท้ายของมันก็ได้ที่ให้ไป หรือเป็นของ เอ็ม สี่ ก็ได้ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นพานท้ายที่ไม่ได้พับนะครับวิธีการใส่ก็ เกี่ยวเข้าไปเลยอย่างนี้ นะครับแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุดเนี่ย กดลงไปถ้าจะใส่แบบนี้เลยก็สามารถไขแบบนี้เข้าไปได้ เพื่อให้ท้ายมันสั้นๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแม็กแต่งตัวนี้มีนะครับเป็นแม็กสั้นแม็กสั้นนี่คือ สั้นแค่นี้เลย นะครับผมใส่ไว้ให้เท่ๆนะฮะตัวนี้จะเป็นท้ายพับได้สามารถที่จะปรับยืดระดับได้ด้วยนะครับคือเนี่ย เขาจะให้ตัวไขมาอย่างนี้นะครับผมไขสองด้านนะครับไขตรงนี้ตรงนี้แล้วก็บนล่างเพื่อที่จะยืดมันได้ตรงนี้เนี่ยมันจะยืดออกไปได้ครับใส่เข้าไปแค่นี้ปึ๊บ แล้วก็เอานี้ครับเป็นหมุดใส่ลงไปการพับพานท้ายก็แค่พับตรงนี้ไปครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น ตะขอเกี่ยว กับตรงนี้ นี่ก็จะไปเกี่ยวกันแค่นี้เองครับผมสามารถที่จะเล่นอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมันไม่เกะกะอะไรครับมันยิงอย่างนี้ได้เลยครับหรือจะออกมาจะตอนเอาออกมาก็ยกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็พับไป แค่นี้ครับผมก็จะเป็นทรงที่ โคตรเท่ครับ นี่สำหรับคิดดีตัวนี้ โหเท่มากๆนะฮะ ช่องตัวนี้นะครับเวลาเราดึงเนี่ย ดึงเรียกกระสุนเจลมันจะสามารถเปิดได้ มันจะเปิดปิดได้ครับ ไม่ต้องนานครับแป๊บเดียวพอนะครับ หมดการยิงทีละนัด ถึงนะครับอันนี้คือยิงทีละสามนัดนะครับผม อ่านะครับอันนี้คือยิงรัว ถึงนะครับ กำแพงนั้นก็ถึงกำแพงนู้นเลยก็ถึงครับผมที่ไกลจากไอตัวกราฟิกตัวนั้นไป ก็ระยะเนี่ยเกินสิบห้าเมตรแน่นอน นะครับก็ประมาณนี้ สองร้อย ต้นๆนะครับถึงสองร้อยประมาณยี่สิบนะครับเท่าที่ทดสอบยิงนะครับผม นี่ครับประมาณนี้สองร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบเฉลี่ยประมาณนี้แต่ไวมากๆนะครับแล้วก็วิถีกระสุนค่อนข้างดีมากๆใส่กระสุนได้หมดตั้งแต่ลูกเจลธรรมดาไปยันลูกแข็งใส่ได้หมดนะครับผม เรามาดูไอ้เป้าสีตรงนั้นบ้างนะครับก็ยิงไปปกติ ต่อเนื่องค่อนข้างดีครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีละนัดยิงรัวหรือทีละสามนัดได้หมดเลย ไอ้ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ครับ ที่ทำงานด้วยระบบแผงวงจรมันค่อนข้างเร็วนะครับ ดูกดทีละนัดก็ได้ ใช้ได้นะครับผม คือมันเร็วมาก การเล่นการทำงานการใช้งานมันรู้สึกว่าตรงนี้มันเหมือนไม่ไม่ค่อยมีหน่วงนะครับ วงจรรูปแบบใหม่เป็นซีรีส์เวอร์ชันสามแล้วนะครับ เร็วเสถียรกว่าเดิม การทำงานที่ดีกว่าเดิมตัวนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ร้านเลยนะครับผม Shoot 'em Up ครับผม แอด Shoot 'em Up ก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นคิดวีครับผมโคตรเท่นะครับผมสีดำอ่ะทั้งตัวเลยนะครับ